โล่เตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
ไม่เตรียมอะไรมาเลยล้อเล่นนะฮะคือเตรียมเพลงมาร้องให้ทุกคนฟังครับผมยังไงเดี๋ยวรอฟังบนเวทีครับ
อ่า กี่เพลงวันนี้
เอ่อวันนี้บอกได้ใช่ไหมหนึ่งเพลงครับหนึ่งเพลงเป็นซิงเกิลใหม่ครับผม
เอางี้ Saturday ต้องมายกป้ายไฟไหมคะวันนี้
อ๋อก็ขอบคุณทุกคนที่มารอตั้งแต่เช้าเลยนะฮะก็เห็นทุกคนมาแบบก็ใจฟูเหมือนกันครับ
วันนี้นี่สไตล์ยังไงคะเจฟ
วันนี้สไตล์หนักหูครับผม
อ่า
นะฮะก็
เบาเหรอเป็นคนหูเบาเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่วันนี้ก็คือเราจะไม่ค่อยฟังอะไรง่ายๆครับผมวันนี้หนักมาก
ทำไมต้องเก๋ขนาดนี้
คือรู้สึกว่าเห็นเคยเห็นอันเนี้ยมานานแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากลองใส่ดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออลองลองให้พี่สไตลิสต์เขาแบบให้มา
แสดงว่าเดี๋ยวบนเวทีนี่คือสะบัดไหม
อะไรนะ
บนเวทีนี่คือมีสะบัดไหมเอ่ย
กลัวหูขาดสิครับ
อ่าพูดถึงความการเตรียมพร้อมสำหรับขึ้นเวทีใหญ่
ครับ ครับ
อาทิตย์นี้เป็นไงคะ วัน
รถอะไรนะ
วันอาทิตย์จันทร์นี้แล้ว World Tour เป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับ ก็คือก็ยังซ้อมกันอยู่หนักหน่วงเมื่อวานก็เพิ่งซ้อมมาครับผมคือซ้อมกันหนักมากทุกๆวันอะไรเงี้ยก็เออเชื่อว่ามันจะออกมาดีแบบที่ทุกคนแบบเอ่อมากกว่าที่ทุกคนคาดหวังแน่นอน
อ่าความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะความพร้อมความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เอ่อผมเหรอครับผมตอบแทนเพื่อนๆไม่ได้ผมไม่ไม่เห็นของใครเลยแต่ของตัวเองประมาณแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อย่างนี้นี่ของเจฟเราแน่นอนต้องได้ฟังเสียงเพราะๆ
แน่นอนครับ
แต่มีเซอร์ไพรส์อะไรอีกเอ่ย
ต้องรอดูดีกว่า
อ่า
ครับ
นิดนึงสิว่าเป็นแนวไหนแนวไหน
เอาเป็นว่าเกี่ยวกับเสียงดนตรีแล้วกัน
อ่าอันนี้ก่อนถามหน่อยซีนที่คุณออกเนี่ยจากบูโอ้โหทุกคนฮือฮาตลอด
ครับ
มันยังไงคะ
คือมันเป็นซีนแรกที่เจฟเข้าซีนครับแล้วก็เป็นแบบว่าต้องจำคิวบูเยอะมากแล้วก็มีเวลาซ้อมแค่สี่ชั่วโมงเองอะไรเงี้ยเออแล้วก็เออเราก็แบบต้องทำสมาธิกันนานมากๆกว่าจะแบบไปถึงซีนนั้นได้แล้วมันมีเวลาแค่สองชั่วโมงมั้งต้องถ่ายให้เสร็จอะไรเงี้ยเออก็ ก็พยายามทำเต็มที่ก็แบบออกมาแบบเออเราก็ภูมิใจที่มันออกมามันก็ออกมาดูดีอะไรเงี้ย
รู้สึกยังไงที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเจฟออกมาทีไรคือแบบทุกคนอึ้งทุกทีเลย
โอ้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ที่รักคิมหันเออเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำการบ้านเต็มที่อยู่แล้วในทุกๆซีนที่เข้าไปอะไรเงี้ยเราอยากให้ทุกซีนของเขามันน้อยแต่มากจริงๆอะไรเงี้ยครับ
และในส่วนของการที่แบบดราม่าคู่เราทำไมเป็นดราม่าอึนขนาดนี้เจฟ
ดราม่าอะไรเหรอครับ
ดราม่าเศร้าเศร้ามันไม่ happy เหมือนคู่อื่น
อ๋อ ก็ มันก็เป็น way ของการที่เราเข้าไปหาเขาด้วยผลประโยชน์แหละมันก็คือแบบสิ่งที่เขาควรจะได้รับหรือเปล่าในการการที่เขาเข้าไปแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ตัวละครทำแล้วตัวตัวละครต้องได้รับในสิ่งที่ตัวเองทำ
อ่าฝากดีกว่าเดี๋ยวเอ่อวันเอ่ออาทิตย์นี้แล้วเนาะที่จะได้เจอกันบน
ครับ
World Tour
ครับ
ฝากแฟนๆเลย
ครับผมก็ฝากด้วยนะฮะคือทุกคนทำเต็มที่มากๆแล้วตอนนี้ก็เก็บตัวกันแบบเรียกว่าแบบ คือไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นเหมือนเป็นตัวแทนของ Be On Cloud ด้วยแหละมาแบบว่าเอ่อเจอทุกคนแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนเต็มที่แล้วก็ซ้อมกันแบบเอ่อหามรุ่งหามค่ำขาเปลี้ยกันเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยกับ World Tour นะฮะแล้วก็ดูกันว่าเราจะไปประเทศไหนบ้างครับผมยังไงฝากเราครับผมเจฟนะฮะแล้วก็นักแสดงทั้ง สิบหก คนไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากทีมงาน Be On Cloud ไว้ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ